Day when you follow the line of the railway all the way around this hill and you look right up the glen.
Good morning สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็เป็นวันที่ สี่ ของแอมแล้วนะคะที่สกอตแลนด์เนาะ เป็นวันที่ สี่ นะคะสำหรับวันนี้นะคะแอมมีทริปนะคะไปที่ highland นะคะ อันนี้มาพร้อมกับวิวยามเช้านะคะ ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงเช้านะคะเจ็ดโมงสามสิบนาที เราตื่นแต่เช้าเพราะว่าวันนี้เราจะต้องออกไป day trip นะคะ ก็คือขึ้นไปที่ highland นะคะ ไปชมบรรยากาศนะ ไปชมบรรยากาศเป็น countryside ของสกอตแลนด์นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวกำลังจะเดินออกไปขึ้นรถบัสนะคะ อยู่ที่บริษัททัวร์ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับโรงแรมของเรานี่เองตรง Royal Mile เนาะโอเค เดี๋ยวติดตามชมนะคะว่าบรรยากาศที่ highland นะคะ ที่สกอตแลนด์จะเป็นยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวไปชมกันค่ะ
Such an iconic view. It can be seen from you're at Calton Hill or Arthur's Seat, and it just lays out before you, and it's really quite unique. So now with an increasing population in the old town, waste became a problem. Um, and
ค่ะทุกคนตอนนี้เรามาอยู่กันที่ Callander นะคะเขาเรียกว่า Callander จะเป็นแบบหมู่บ้านนะคะ ท่ามกลางหุบเขาสวยมากๆสวยมากๆสวยไหมเดี๋ยวให้ดูวิวข้างหน้า อันนี้จะเป็นวิวนะคะ ที่นี่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวมีจะมีพวกโรงแรมที่เป็น inn เยอะแยะเลยนะคะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะไกลจากเอดินบะระนิดหน่อยนะ เพราะว่าเรานั่งรถมาก็ประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงประมาณนี้ค่ะ สวยมากให้ดูอันนี้ให้ดูวิวด้านนี้ นี่เป็นจุดแรกในการหยุดรถ จุดแรกสำหรับทัวร์ของเรานั่นเองนะคะอ่าอ่า Yeah, can we stop here? อืม นะคะ เดี๋ยวเรากำลังเดินลงไปที่แม่น้ำแล้วนะคะ ตอนนี้ฝนตก วันนี้อากาศแดด แต่ว่าก็สลับกับฝนนะคะ เดี๋ยวไปดูวิวกัน Show the view. I'm show them the view. อ้ายมีลูกเป็ดด้วย Duck. โอ้ย so cute. น่ารัก Duck. Yeah, so cute. <laughs> I wait for the new one. Oh, you can walk across the bridge. Excuse me. Excuse me. Ah, I cannot swim. Oh, oh, oh. ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Glencoe Center นะคะ จะเป็นศูนย์เอ่อพักรถ เป็นที่พักรถนะคะ ก็จะมีพวกห้องน้ำมีอะไรอย่างนี้เนาะ มีห้องน้ำ มี gift shop อย่างนี้นะคะ อันนี้รถบัสของเราก็จะเป็นรถสีน้ำเงินคันนั้นนะคะ ทัวร์ของเราอุ๊ยบรรยากาศดีมากๆค่ะ แบบเป็นแบบท่ามกลางหุบเขา ถ้าเกิดใครขับรถได้นะคะ แต่ว่ามันน่ากลัวมากเลย ถ้าเกิดใครขับรถได้ก็จะดีจะได้แบบจอดหลายจุดมากๆเลยค่ะ เพราะว่าระหว่างทางคือแบบสวยมากๆ แต่ว่าเนื่องจากเรามากับทัวร์ใช่ไหมคะ เราก็เลย เอ่อ ได้ชมแค่ไม่กี่จุดเองนั่นเองนะคะ Stop นะคะ วิวสวยมากๆ นี่ให้ดูรอบๆ รอบๆ เรียกว่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้ โมนัคมัว โมนัคมัวที่รัก should we walk there? I want to see close. Yeah. สวยมากๆ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาถึงที่ Loch Ness แล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ สวยมาก แต่กลัวมาก เพราะว่าเมื่อวานทำ GoPro หล่นลงไปนะคะ เมื่อวานทำ GoPro หล่นลงไปใกล้น้ำ อันนี้มาใกล้น้ำอีกแล้ว กลัวโทรศัพท์หล่นมาก โอเค เดี๋ยวพาชมวิวรอบๆ อันนี้เรากำลังจะมาลงเรือที่ครูซนะคะ จะเป็นล่องเรือไปตามแม่น้ำตรงนี้นะคะ ไปตามไปในเลคตรงนี้นะคะ อันนี้คือเรือที่เรากำลังจะลงนะคะ เรือออกบ่ายสอง บ่ายโมงสี่สิบห้าพูดผิด สวยมากๆเลยทุกคน
Regulations. For your comfort and safety, please listen to the following safety announcement. In the unlikely event of an emergency, it is important that you follow the instructions given through the vessel's public address system and directions given by crew members. Adult life jackets are stored under the seats in the saloon and upper deck.
To its temperature and the lack of an adequate
You can see different uh, coloured screens on the bottom here. The blue coloured screen is basically showing you what Loch Ness would look like without the water in it.
สวัสดีค่ะทุกคนจบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ one day trip วันนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆนะคะ เราได้ไปทัวร์รอบ highland เลยนะคะ รอบ Highland สกอตแลนด์เลยนะคะ ที่สำคัญก็จะเป็นตรง loch Ness นะคะ หรือว่า Nessie ที่คนสกอตแลนด์เขาจะเรียกกันว่า Nessie นั่นเองนะคะ จะเป็นเหมือนเป็น lake นะคะ เป็น lake ใหญ่เลย เป็น lake กว้างเลย แล้วก็เราก็ไปล่องเรือตรงนั้นนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวเอดินบะระนะคะ แนะนำเลยนะคะ one day trip นะคะ one day trip ใช้เวลา สิบสอง ชั่วโมงเลย เพราะว่าแอมออกจากเอดินบะระตั้งแต่ แปด โมงนะคะ แล้วก็กลับมาถึงตอนนี้ก็เกือบจะสองทุ่มแล้วนะคะ เพิ่งกลับมาถึงพอดีเลย ใช้เวลา หนึ่ง วันเต็มๆสำหรับทริปนี้นะคะ แอมใช้บริการของเอ่อ Highland Explorer Tour นะคะ จะเป็น one day trip นะคะ ในราคา สามสิบ ปอนด์ต่อคนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ คนไหนสนใจที่จะไปล่องเรือนะคะที่ Loch Ness นะคะ หรือว่า Nessie นั่นเองนะคะ จะเป็น lake เนาะ เป็น lake เป็นทะเลสาบขนาดใหญ่เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถจ่ายเพิ่มได้อีกคนละ สิบหก ปอนด์นะคะ เพื่อที่จะขึ้นไปล่องเรือชมวิวนั่นเองเนาะ ซึ่งแอมก็ได้ใช้บริการตรงนี้ไป แต่ว่าเอาจริงๆแล้วนะคะ ส่วนตัวแล้วเนื่องจากว่าเราไปเป็นครั้งแรก แอมคิดว่า เอ่อ เนื่องจากว่าเราจอดที่ตรง เอ่อ Loch Ness เพียงแค่ เก้าสิบ นาที แล้วการล่องเรือมันก็ใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ นาที แอมเลยคิดว่า เอ่อ แอมเลยคิดว่า เราน่าจะเดินทัวร์รอบๆบริเวณนั้นดีกว่าค่ะ เพราะว่าตรงนั้นจะเป็นหมู่บ้านเป็นแบบ community เป็นเอ่อเป็นสถานเป็นแหล่งท่องเที่ยวอะค่ะ ซึ่งมันก็ค่อนข้างกว้างแล้วก็ ธรรมชาติสวยมาก ถ้าเกิดว่าเราได้มีเวลาเดินตรงนั้นเยอะขึ้นหน่อยนะคะ ก็จะ ก็น่าจะดีนะคะ แต่ว่าในทริปนี้ของแอมแอมมีเวลาเพียงแค่นิดเดียวเอง เพราะว่าจะต้องไปล่องเรือนั่นเองนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าเออ น่าจะยังไม่ล่องเรือดีกว่านะคะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกของเรา แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครต้องการประสบการณ์ในการชมวิวล่องเรือนะคะ ก็จัดไปเลยค่ะ จ่ายเพิ่มคนละ สิบหก ปอนด์ต่อท่านเพียงเท่านั้นเองนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่คุ้มค่ามากๆ อยากให้เพื่อนๆได้มาเห็นกับตาจริงๆ มันสวยมากๆ Highland Scotland สวยมาก นึกว่าเป็นโซนยุโรปแถวสแกนดิเนเวียเลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นเทือกเขานะคะ แล้วก็ปกคลุมไปด้วยหิมะนะคะ อันนี้แอมมาช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ สวยมากๆค่ะ แนะนำเลยนะคะ Highland Scotland สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามชมนะคะว่าคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกนะคะในสกอตแลนด์ เพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีอีกหนึ่งคลิปรออยู่ โอเค ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ